กลับเข้ามาช่วงนี้ติดตามข่าวกันต่อนะครับสำหรับช่วงวันหยุดที่ผ่านมานั้นที่เป็นประเด็นร้อนเนี่ยก็คือเรื่องของบอลลูนนะครับซึ่งลอยอยู่เหนือน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาซึ่งทางด้านกองทัพของสหรัฐนั้นออกมาบอกนะครับว่าบอลลูนลูกดังกล่าวนั้นเป็นของจีนนะครับและล่าสุดนั้นกองทัพสหรัฐออกแถลงการเกี่ยวกับการส่งเครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง จากจากฐานทัพอากาศในเมืองแลงลีย์รัฐเวอร์จิเนียนะครับแล้วก็ใช้ขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้เนี่ยครับติดด้วยความร้อน เอ ไอ เอ็ม ไนน์ เอ็กซ์ ทำลายวัตถุต้องสงสัยเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนระหว่างกำลังลอยตัวอยู่นอกชายฝั่งของรัฐเซาท์แคโรไลนาเมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับก็คือวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐก็กล่าวแสดงความยินดีกับทุกฝ่ายที่ปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ได้สำเร็จลุล่วงขณะที่ทางด้านพลเอกลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้น แถลงนะครับว่าปฏิบัติการดังกล่าวเป็นไปตามกฎหมายทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประเมินแล้วว่าความเสี่ยงการเกิดอันตรายต่อประชาชนอยู่ในระดับต่ำจึงตัดสินใจดำเนินการการยิงบอลลูนเกิดขึ้นในเขตน้ำตื้นของรัฐเซาท์แคโรไลนาและตอนนี้กองทัพนั้นกำลังติดตามเก็บชิ้นส่วนทั้งหมดซึ่งในเบื้องต้นมีการประเมินว่ากระจายออกไปเป็นรัศมีไกลมากกว่าสิบกิโลเมตร ข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของสหรัฐระบุนะครับว่าวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวปรากฏตัวในเขตน่านฟ้าของสหรัฐเป็นครั้งแรกที่รัฐ阿拉สกาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นเคลื่อนเข้าสู่น่านฟ้าของแคนาดาเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมและกลับเข้าสู่น่านฟ้าของสหรัฐอีกครั้งที่รัฐไอดาโอเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมต่อจากนั้นวัตถุเคลื่อนตัวผ่านแผ่นดินของสหรัฐ มาโดยตลอดไม่ผ่านทะเลทำให้ยากแก่การยิงทิ้งนะครับนอกจากนั้นยังมีรายงานข่าวนะครับว่าบอลลูนเคลื่อนผ่านฐานทัพอากาศ มาอาร์มสตอมนะครับซึ่งในฐานทัพนิวเคลียร์แห่งสำคัญของสหรัฐซึ่งเก็บหัวรบนิวเคลียร์เอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบหัวที่รัฐมอนแทนาเพิ่มความกังวลเนี่ยครับให้กับฝ่ายความมั่นคงอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้สุดท้ายเนี่ยก็ทำลายกันไปนะครับแต่ว่ามันก็เกิดคำถามเหมือนกันครับว่า สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับใช้เครื่องบินรบเนี่ยขึ้นไปทำลายและก่อนหน้านี้เนี่ยที่บอลลูนนั้นเข้าสู่น่านฟ้าของสหรัฐโดยเฉพาะตอนที่มันผ่านฐานทัพอากาศที่เป็นสถานที่เก็บนิวเคลียร์เนี่ย
อืม
ทำไมระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐนั้นถึงไม่ทำลายบอลลูนนี้ทิ้ง
ค่ะ
โดยเกิดเป็นคำถามนะครับนักวิเคราะห์ทางการเมืองก็บอกว่าหรือว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของสหรัฐอเมริกานั้นไม่ได้มีประสิทธิภาพจริง
อืม
นะปล่อยให้วัตถุแปลกปลอมขนาดใหญ่นั้นเนี่ยเข้ามาสู่น่านฟ้าโดยไม่มีการยิงทำลายหรือว่าป้องกันการที่บอกว่าหวั่นว่ามันจะเกิดเนี่ยครับอันตรายต่อคนที่อยู่เบื้องล่างนั้นเนี่ยหลายฝ่ายมองว่านั่นเป็นแค่คำกล่าวอ้างของสหรัฐหรือว่าเป็นคำแก้ตัวเท่านั้นนะครับ
ค่ะ